ผลไม้ด้วยครับวันนี้ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ พี่มาขายของครับผม พี่เจมาขายของนะครับ นี่ก็ร้านพี่เองครับ พี่เจก็มีผักมาขายเนาะ แล้วก็มีเสื้อผ้ามาขายนะครับ อันนี้ก็เสื้อผ้าร้านพี่เจ ก็สวัสดี อ่า พี่เจครับ บ้านผมฝนตกครับ เยี่ยมเลย พี่เจก็ไม่รู้ว่าที่ตลาดจะรอดเปล่าเนาะ <laughs> ไม่รู้นะ มันมีลมอยู่นะครับ ทุกคน โอเค ก็นี่ครับ ตลาดก็ประมาณนี้นะทุกคน ตลาดประมาณนี้ อ่า กิติกวิน สวัสดี กิติกวิน ภาพชัดไหมเอ่ย ภาพคมชัดไหมครับ ไม่รู้นะ โรงเรียนฝนตกใช่แล้ว พี่เจสงสัยทำไมตอน อ่า โปรไฟล์ขึ้นเขียวๆ อ๋อ ถ้าโปรไฟล์ขึ้นสีน้ำเงินก็เป็นแอดมินพี่เจเองนะครับ ที่มีกุญแจสีฟ้าเนาะ เจก็ให้กิติกวิน ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคน อยู่กับพี่เจครับผม อยู่กับพี่เจ อ่า นี่ครับ พี่เจก็พาชมบรรยากาศเนาะ ตลาดนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอ้ วันนี้ก็ลูกค้าเยอะนะครับ ลูกค้าเยอะเนาะ อยู่กันที่ อ่า บิ๊กซีครับ บิ๊กซี พี่เจก็อยู่ที่บิ๊กซีเนี่ยแหละครับ ขายประจำอยู่ อ่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากๆ ก็อากาศมันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับบรรยากาศ ก็ค้าขายนะครับ ค้าขายกัน โอ้ คนเยอะมาก มีร้านขนมนะครับ อันนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อ่า ของกินเยอะมาก ของกินเยอะมากด้วย ก็มีร้านลูกชิ้น อ่า ร้านแตงโมพี่ปิ๊กนะครับ ยี่สิบบาท ห้าสิบบาทเนาะ ฉ่ำๆเลยแตงโม อ่า พี่เจถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นนะ แตงโมฉ่ำๆร้านพี่ปิ๊ก เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาริน สวัสดี น้องไบร์ท สวัสดีจ้ะ ก็ อ่า ถุงละยี่สิบบาทนะครับ แตงโมร้านพี่ปิ๊กนะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ นี่เลย
หวานเจี๊ยบจ้ะ
หวานเจี๊ยบเลยพ่อค้าบอกหวานเจี๊ยบเลยครับผม ถุงละยี่สิบบาท ช่ำๆเลยครับ แล้วก็ อ่า แช่น้ำแข็งเนาะ นี่ก็เป็นน้ำแข็ง ถุงละยี่สิบบาทเท่านั้น นี่อยู่กับพี่ปิ๊กนะครับ ร้านพี่ปิ๊ก ก็ถ้าเป็นลูกก็มีครับบริการ อ่า ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึง บรรยากาศประมาณนี้ครับทุกคน นี่ร้านพี่เจนะ เต็นท์สีน้ำเงินนี่ร้านพี่เจครับผม จะมีร้านกางเกง มีผัก เจนั่งขายผักอยู่ สวัสดีครับ หรือว่าจะอ่านี่ผลไม้นะครับ แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับแอปเปิล บลูทู ยี่สิบบาท ลูกเบอเริ่มเทิม ครับผมอ่าผลไม้นะครับ เป็นองุ่นไซมัสนะครับ ช่อละหนึ่งร้อยบาทเนาะ อะโวคาโดเราก็มีอ่ากิโลละสามสิบห้าบาทสามกิโลร้อยครับ หรือจะเป็นส้มไต้หวันโลละหกสิบบาทเท่านั้นครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็อยู่ที่อ่าตลาดนัดสนามมวยไนท์พลาซ่านะครับ ข้างบิ๊กซีสองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมขายตอนนี้เลยนะครับ มามาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ อะโวคาโดก็มีกิโลละสามสิบห้าบาทเท่านั้นทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน โอเคนะครับ เลือกได้เลยครับผมนี่ ส้มไต้หวันกิโลละหกสิบบาทช่ำๆเลยครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ น้องไบร์ทอ่าหนูฮาฮาใช่ อยู่กับพี่เจ อยู่กับพี่เจ ภาพยังคมชัดไหมเอ่ย ภาพยังคมชัดไหมครับ อ่า เลือกเลยครับพี่ มีอ่า เมลอนส้มลูกละหนึ่งร้อยบาท เมลอนลูกใหญ่ๆนะมีมาขายนะครับ ก็ขายกันก็เป็นผลไม้ช่ำๆเลยครับทุกคน ผมชอบเนี่ย ขอบคุณครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว อ่า ขายดีมาก ภาพยังคมชัดไหมเอ่ย ภาพยังคมชัดไหมทุกคน ส้มไต้หวันนะครับ ก็อะโวคาโดครับ กิโลละสามสิบห้าบาทสามกิโลร้อยนะ อ่า ใช่ ผลไม้ช่ำๆเลยครับทุกคน องุ่นไซมัสช่อละ หนึ่งร้อยบาท ครับขาย